ผลิตภัณฑ์แปรรูปนะครับของฟาร์มตัวอย่างคือผลิตภัณฑ์เห็ดหยองที่ซึ่งผลิตมาจากเห็ดนางฟ้านะครับในตัวเห็ดหยองของฟาร์มตัวอย่างทานคือเราจะเน้นไปที่วัตถุดิบที่เป็นของภายในฟาร์มปลอดสารพิษเหมาะสำหรับคนที่ทานเจ แล้วก็เป็นอาหารเพื่อสุขภาพนะครับปัจจุบันนี้ทางฟาร์มตัวอย่างเรามีการจำหน่ายอยู่สองทางครับคือในช่องทางแรกคือการจำหน่ายเปิดบูธสินค้าที่หน้าฟาร์มตัวอย่าง อีกช่องทางหนึ่งทางเพจ Facebook นะครับของโครงการฟาร์มตัวอย่างธารโตนะครับเราเน้นหลักไปที่ทุกอย่างที่เกิดภายในฟาร์มเน้นความปลอดภัยปลอดสารพิษนะฮะเพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตและสุขภาพให้กับผู้บริโภคครับ
สนใจติดต่อสอบถามรายละเอียด หรือสั่งซื้อผ่านทางเพจ Facebook ไลน์ ไอ ดี เพียงสแกน คิว อาร์ Code หรือทางเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ได้เลย